สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SheepJar Channel นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม แล้วก็อยู่กับลูซี่นักล่าโนหนึ่งค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Hunter World Iceborne เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อคลิปที่แล้วเราก็ได้รู้ว่ามีนักวิจัยตกค้างอยู่ที่ White Spy Waste นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเดี๋ยวผมจะมาดูก่อนซิว่ามีอาวุธชุดเกราะอะไรที่เราอัปเกรดได้บ้างหรือเปล่า โอ้ ชุดเกราะขานี่ดีไปเลยครับ มี skill Speed Sharpening skill Speed Sharpening มันจะทำให้เราขัดดาบได้ไวขึ้นนะครับ งั้นก็ทำออกมาเลย ส่วนตรงกระโปรงผมจะเปลี่ยนจาก chainmail เป็นกระโปรง hunter แล้วครับ มันพลังป้องกันเยอะขึ้น ในส่วนของอาวุธยังอัปเกรดอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ โอเค มาขอรับ quest หน่อย
大変です。
รับเป็น quest Sinister Shadow of the Swarm เอาไปคนเดียวก็พอ เสร็จแล้วก็มากินอาหารแมวซะหน่อย ขอเป็นอาหารจานเนื้อครับเชฟ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปช่วยนักวิจัยกันเลย
よーし、学者さんを探しますよ。
เอาละ ไปตามหาร่องรอยของนักวิจัยคนนั้นกันเถอะ
何か痕跡はないでしょうか。
คิดว่าจะต้องมีทิ้งอะไรไว้บ้างนะ
待ってください。
รอเดี๋ยวนะ
シルベムシの反応が。
ตรงนั้นมันที่แมลงไปรวมกันอยู่
うーん。
อะไรน่ะ มันแปลกมากเลยที่ทำให้พวกแมลงสำรวจเป็นแบบนี้
よかった。
อ่ะ เจอร่องรอยของนักวิจัยอีกแล้ว อุ้ย ตรงนี้ลูซี่เจอด้วงเฮอร์คิวลิสค่ะ ขอจับด้วงกลับบ้านนะคะ หมับเขาให้ ได้ด้วงกลับบ้านตัวหนึ่ง
あれは学者さん。でも
นั่นไง คุณนักวิจัยแต่ว่า
近くにボルボロスの。
ที่อยู่ข้างๆนั่นเหมือนกับบาลอตเลยนะ อย่าปล่อยให้มันมาพบฉัน
見たんだ。
ฉันเห็นมัน
ジュラトドスじゃない。
ไม่ใช่จีราโทดัส
あいつがボルボロスを。
ไม่ใช่มันแน่ที่ฆ่าบารอตหลบไปเร็วค่ะคุณนักวิจัย มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ พักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือปล่อยให้ลูซี่จัดการเอง ใครชื่อลูซี่ไหน นี่เหรอลูซี่ อ่า ไม่ได้แหลกหรอก ปึ๊บ อืม superhero landing จูราโทดัส
新たなターゲットを緊急設定。ジュラトドスを狩猟してください。
ภารกิจใหม่จัดการเจ้าจิราโทดัสนั่นซะ
注意。
ฟันเข้าไป ชาร์จ ทูชาร์จตัดแลดเต็มเต็มแต่ก็หน้าแตกกันเลยทีเดียว
スタミナが回復しにくくなっているようです。
กินไอ้นิวเบอรี่แก้สถานะผิดปกติได้
おそらく水属性やられの影響ですね。
เวลาโดนไอ้สถานะน้ำไอ้ water blind เนี่ย มันจะทำให้เราสูญเสีย stamina ไวขึ้นมากเลย อืม ไม่โดนอ๋อโดนงับเข้าไปทีหนึ่งเบาๆ จะงับมาก็กระแทกไหล่กลับเข้าไป
泥にはまってしまいました。
อ้าว ติดโคลนติดโคลนแล้ว stamina ลดเหลือศูนย์เลยครับลงไปนอนแล้ว
ぬかるみからの脱出に専念しましょう。
อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย เล็งเข้าไปที่หาง ถึงไอ้ปลาดุกนี่มันจะหางขาดไม่ได้ก็เถอะนะ แต่เราต้องเล็งหางมัน ถ้าชิ้นส่วนมันแตกเราจะได้วัตถุดิบมามากยิ่งขึ้น ตัดเม็ดคิดสักหนึ่งปืด เอ้า โดนชน โอ้โห หน้าลูซี่จมบ่อโคลนเลยค่ะ อุตส่าห์ไปโมมาใหม่
特殊な弾、スリンガー着。
อือหือ ได้ขี่หลังพอดี เกาหน้ามัน เกาหน้า ตรงส่วนหน้านี่ก็แตกได้ครับ ถ้าส่วนหน้าแตกก็จะได้วัตถุดิบอีกชนิดหนึ่ง ก็เกาหน้าไปเรื่อยๆ อ๋อ แดงแล้ว ต้องเปลี่ยนที่มาไว้ข้างหลัง โอ้ดิ้นหลุดเลย ไม่เป็นไร จังหวะนี้เราก็จัดการได้ชาร์จ เต็มหน้า แต่ว่าหน้าไม่แตก หน้าก็ยังไม่แตก โอ้โห หน้าแข็งโป๊กเลยตัวนี้ โอ้โอ้จะกัดจะกัดเอาอะไรกระแทก ชาร์จ ทูชาร์จสแลชนี่โดนหน้าหลายดอกมากเลยเนี่ย แต่ว่าหน้าก็ยังไม่แตก ตอนมันกำลังคุกโคเนี่ย เข้ามาจัดมาเลยละกัน หนึ่ง สอง โอ้ย จะสามไม่ได้ โดนมันไถตัวมากัด เหมือนมันจะหนี โหน โหน ดูสิ มันจะหนีไหม โหนลงมา ฟันก็ไม่ถึง มันหนีไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อยกสองกัน ขอเก็บเมือกหน่อยนะ อ๋อ ติดโคน นึกว่าหิน จะขึ้นไปกระโดดฟันมันซะหน่อย พุ่งขึ้นมา เฉียดหลังไปนิดเดียว อ่า ตรงนี้มีแท่นหิน
スタミナを使い切ると隙ができます。
อ้าว ลูซี่ stamina หมดค่ะ
常にゲージを意識するのが狩りの基本ですよ。
ไหล่กระแทกก็ไม่โดน ฟันก็ไม่โดน ชาร์จ ไหล่กระแทก ชาร์จสาม ฟันไปที่ไหนอะหนูลูซี่ เอาติดโคนอีก โอ้โห จับกบอีก มันกำลังจะพุ่งขึ้นมาแล้วลูซี่ โดน โอ้โห หน้าจิ้มโคนไปอีกดอกหนึ่ง แก ไอ้เจ้าปลาดุก บังอาจทำให้หน้าฉันหมดสวย เดี๋ยวสดยาก่อน เจอแมลง อย่าลืมที่ต้องฟาร์ม กระโดด ฟัน อื้อหือ แล้วก็หลังหัก ได้จังหวะเข้าไปใส่ damage ชาร์จ จับฟันโอ้โหโดนถลายตัวมาเลือดจะหมดรอดโพชั่นเอ้ยธามะช่วยแล้วโอเค เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรมาแจมไอ้บาลอตมันมาแจม
同士が争いを。
โอเคตอนนี้เราก็มีเวลาพักพักแป๊บหนึ่ง
この生態は利用できるかもしれません。
ขัดดาบก่อน ปล่อยให้สองตัวนั้นมันกัดกัน อือหือกอดรัดฟัดเบี่ยงกันใหญ่ดูซิว่าใครจะชนะระหว่างบาลอตกับกิราโทดัส ใครชนะโอ้โหบาลอตชนะไอ้จิราโทดัสนี่มันอ่อนเหลือเกิน ไอ้บาลอตเราจะไปสนใจมันปล่อยมันร้องไปเราตามจิราโทดัสอย่างเดียวเดี๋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 ยว เก็บรอยเท้าหน่อย ไม่ค่อยได้เจอบาลอตเท่าไหร่ มันจะมาโคกแล้ว หลบเกือบโดนโคกใส่เอาวิ่ง ว่ายน้ำไปไหนนะ โดดขึ้น นอนเฉยๆอย่างนี้ก็เสร็จสิครับชาร์จ ฟันเข้าไปทีเดียวตายเลยฉากสุดท้ายนี่เหมือนแม่ค้าทุบหัวปลาช่อน
やりましたね。
ทำได้แล้วนะ
でも、あの不気味なトゲは。
แต่ว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกับพวกหนามพวกนั้นเลย
一同揃っているな。
เข้ามาใกล้ๆทุกคน
これより作戦会議を開始する。
เราจะเริ่มประชุมกันแล้ว
皆のおかげで
ขอบคุณพวกคุณทุกคนที่ทำให้พวกเราเข้าใจเรื่องการอพยพในครั้งนี้
各地で発見された痕跡の調査が順調に進んでいる。学者たちがゾラ・マグダラオスの進行ルートについて
การวิจัยของเราก็เผยให้เห็นว่าโซราแมนดาลอสจะไปที่ไหนต่อ
詳しい調査を進めた結果、奴は大峡谷を目指していることが判明した。
มันมุ่งหน้าไปที่เกตลาวีน
大峡谷。
เกตลาวีน
大アリ塚の荒れ地の向こうに横たわる
คือหุบเขาใหญ่ๆที่เลยจากไวสปายเวสไปใช่ป่ะ
あの巨大な谷ですね。
ここで
ใช่แล้วล่ะ
一つ提案がある。
ผมก็มีข้อเสนอให้พวกคุณ
大峡谷でゾラ・マグダラオスの捕獲を決行した。
เราจะพยายามจับไอ้เจ้าโซล่าแมดาลอสจับมันเนี่ยนะ
捕獲ですか。幸いなことに
ใช่แล้วล่ะ
大峡谷は奴を捕獲するに最適の地形だ。
ที่ลาวีนอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ดีเลยแหละที่เราจะ
こんな機会もう二度とないだろう。
จับมันได้
今を逃せば次はじゅうねんご。
ถ้าเราไม่ได้โอกาสนี้ไปแล้วก็เราจะต้องรอไปอีกหลายสิบปีเลยเชียวแหละหรืออาจจะ
次がある確証はないんや。
勝算は
นานกว่านั้น
なければ動けない心臓でもある。
โอกาสล่ะ ถ้าฉันบอกว่าไม่นายจะหยุดเหรอ
答えは一つ。今なら生きのいいゴキらもおるしな。
ไปลุยกันเลยดีกว่า ด้วยการช่วยเหลือของหน่วยที่ห้าเรามีโอกาสดีแล้วตอนนี้
決まりだな。
だったらその前に
ถูกต้อง
拠点の安全を確実なものにしたい。
แต่ก่อนที่เราจะส่ง hunter ไปจับมันเราต้องดูแลอาสเทล่าก่อน
最近アンジャナフがこの近くをうろつくようになった。
ไอ้เจ้าอาจานัทมันยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
これを放置したままじゃ捕獲作戦には望めない。
มันจะรบกวนแผนของเรา ดีละ
よし。
งั้น hunter
ならば
ภารกิจต่อไปของพวกเธอคือไปจัดการไอ้เจ้าอาจานัทนั้นซะ
ハンターたちの次の緊急任務はアンジャナフの狩猟とする。
アンジャナフは強大な相手だ。
แต่ระวังด้วยนะอาจารย์เป็นมอนสเตอร์ที่น่ากลัว
十分に準備をしてから挑め。
ลื่นนิดเดียว เธอได้นอนแมวแน่ๆ
総司令、
ผู้บัญชาการผมว่าผมมีข้อเสนอนะ
それなんだけど、僕君、この後僕のところに来てくれないかな。
คุณนักล่า ผมอยากให้คุณช่วยอะไรหน่อย
あとは気になる報告が上がっていたな。調べに行ってくれるか。
承知。
これよりゾラ・マグダラオスの捕獲を目標とする。
ต่อไปเราจะไปจับ Elder Dragon โซล่าแมดลอสกัน
おのおの以上、
แค่นี้เลิกกัน
解散。
อุ้ยอะ ต่อไปเราก็จะมาช่วยหัวหน้าหน่วยพฤกษศาสตร์คนนี้ ดูซิว่าเขาจะมีอะไรให้เราช่วย อย่างที่คุณเห็นเราพยายามที่จะพัฒนาอุปกรณ์อะไรบางอย่างอยู่ เป็นอุปกรณ์ที่พิเศษ แต่ว่าไอ้เจ้าโทบิคาดาชิที่อยู่ในป่าน่ะ มันขัดขวางไม่ให้เราไปเก็บวัตถุดิบที่เราต้องการได้น่ะสิ อ่ะนี่อุปกรณ์แรก
じゃあ頼むよ。
มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเธอได้แน่นอน เป็นผ้าคลุมล่องหน พอเวลาสวมแล้ว มอนสเตอร์มันจะมองไม่เห็น นี่แบบนี้แบบในตัวอย่าง tutorial เวลาใส่แล้วอาจารย์มันมองไม่เห็น ไหนมาดูอุปกรณ์หน่อยซิว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดดาบกระดูก ผมจะทำเป็น Carapace Buster หนึ่งแล้วกัน พลังโจมตีมันเยอะดี แต่ว่าข้อเสียคือค่า critical มันติดลบนะนี่ เวลาค่า critical ติดลบ มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ทำ damage น้อยกว่าปกติด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเอา ส่วนช่วงขาผมจะใช้เป็น จูราเกรฟ มันมีค่าโฟกัส ค่าโฟกัสนี่มันจะทำให้เราชาร์จดาบได้ไวขึ้นนะ ส่วนกระโปรงผมจะใช้มาเป็นโบนคอย มันมีค่าป้องกันสายฟ้าเยอะกว่าเดิม ไอโทบิคาดาชิมันเป็นธาตุสายฟ้า ส่วนหมวกผมก็จะใช้เป็นหมวกโบนเฮมเหมือนกัน เพราะว่ามันกันธาตุไฟฟ้าเยอะดี โบนเฮมนี่ก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวโชว์ใส่หมวกโชว์ซะหน่อย อ่า เท่านี้เราก็พร้อมที่จะไปบวกกับไอตัวโทบิคาดาชิละ รับ quest Assignment ดาวสามก็คือเลเวลสามนั่นเอง ไปเกิด map สิบเอ็ด เชฟเหมียวขา วันนี้ลูซี่อยากกินมังค่ะ กินเนื้อทุกวันเลยค่ะ น้ำหนักขึ้นหมดแล้ว ขอมังสวิรัตินะคะ อ้าว เชฟ นี่มันเนื้อนี่ ลูซี่อยากกินมัง เนื้อปลอมนะเหมียว ตอนนี้เรากำลังจะไปจับ Elder Dragon นั่นต้องเป็นเรื่องใหม่ในเรซูเม่ของฉันแน่ พอไปถึงที่เกตลาวีนแล้วก็อย่าให้รู้นะว่าเจไม่มา
相棒。
เอาละ ตอนนี้เราก็มาใน quest ไปล่ากระรอกไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวจะไปดูซิว่ามันอยู่แถวไหน
特殊装備ですが、
ตามร่องรอยมันไปก่อน
これはアイテムボックスで装備する。
อะไรอะ เฮ้ยอะไรผ่านหลัง มองไม่เห็นเลยกะโหลกมันปิดตาอยู่ โอ้หิมะหรือเปล่า โทบิคาดาชิ หรือกระรอกไฟฟ้าวิ่งขึ้นเห็ดก่อนเลยกระโดดฟันไม่โดนกิ้งหลบมา ต้องระวังให้ดีตัวนี้ถ้าโดนไฟฟ้าทีเดียวนี่มีโอกาส วัน เค โอ ได้เลยก็คือ one one hit ได้เลยนะ ชาร์จสาม เต็มเต็มหางเล็งที่หางก่อนหางมันแตกได้ กับตัวกลางอากาศชาร์จได้คีย์หลังพอดี ก็เกาที่หางเลยละกันนะหางฟูๆนี่แหละ ฟันหางไปเรื่อยๆ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มขอจัด charge slash ใส่หางก่อน อ้าวล้มไม่ได้ใช้ charge slash ไม่เป็นไรจังหวะนี้วิ่งไปที่หาง ชาร์จขั้นที่สาม ทูชาร์จ slash เหมือนจะโดนแต่ที่ตีนมันไม่ได้โดนหาง ชาร์จใหม่โอ้โหร้อง cancel animation เลย มันโดดไปโดดมาหลอดต้นไม้มองไม่เห็นเลยมันไวลงมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันชาร์จไฟฟ้าใส่หางแล้วโดนหางเมื่อกี้ตายตายได้เลยนะ ล้มล้มล้มสบโอกาสเล็งมาที่หางเอาไหมหนึ่งชาร์จ สอง ชาร์จสาม ทูชาร์จ วึดไม่โดนดาบสองน่าเสียดาย อ๋อมันเริ่มชาร์จไฟฟ้าแล้วบล็อกไว้ รอจังหวะใช้ลูซี่คิกสวนกลับไปลูซี่คิกไม่โดนไหลกระแทกอืมพอได้เอาไหมชาร์จ ทูชาร์จแลสวนกลับไปโดนหางเกือบโดนมันกัดอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ ปีนขึ้นต้นไม้ ไปตรงนู้น จะลงมาแล้ว ฟันสวนไม่ได้จังหวะ โดนตวัดหางใส่ลดไปครึ่งหลอด กินยากินยายาเอ้ยยาอยู่เบอร์ไหน potion ขมๆกิน potion ขมๆก่อนอ่ามันชาร์จไฟฟ้าใส่หางแล้วสวยแล้วครับแต่เงี้ยถ้าโดนไฟฟ้าทีเดียวคือ วัน เค โอ ฮิตได้เลยเราปามีดพิษใส่มัน ไอตัวนี้มันแพ้พิษ กิ้งหลบหางมาโอเคเข้าไปชาร์จฟันใส่หาง ฟันใส่หางเอาหางแตกเรียบร้อย หนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วโอเคปล่อยมันหนีไปก่อน เอาละมาต่อยกสองกันใหม่สไลด์ลงไปจากเนินชาร์จดาบ ไม่ได้งัดอืมกดชาร์จนานไปหน่อยมันหมดแอนิเมชัน ทามะกำลังล่อให้อยู่เข้ามาฟันไม่โดนอีก เอ้ยเอ้ยสวัสดหางล้มบล็อกอยู่ โอ้โหดอกนี้บล็อกไม่อยู่กิ้งไปลูกขนุน เลือดเต็มเข้ามาบวกใหม่เอาเมื่อกี้ขึ้นค่า critical ติดลบเป็นดาวสีฟ้า ลูซี่ tackle สวนไป ฟันทูชาร์จเอ้าชาร์จไม่เต็มเอาแต่ไม่เป็นไรมันล้มจังหวะนี้แหละเข้ามาชาร์จเข้าที่หน้า เลยไป เอามามามาเอาเอาหนีพอดี ใช้กรงเล็บตามไป จะข่วนเข้าที่หน้าได้ไหม
しがみつきは
ไม่ได้
スタミナを激しく消費する。
stamina หมดก่อน
スタミナの残量に気をつけろ。
เวลาใช้กรงเล็บ เกาะ monster stamina มันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆดูสินอนไหมถ้ามันนอนจะเดี๋ยวจะให้ลูซี่ไปปลุกนอน โอเคล้มตัวลงนอนแล้ว ให้ลูซี่ไปปลุก นอนกรนสบายเชียวคลอดคลอดโอเคตั้งท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมมันเหมือนจะไม่ได้เอาใหม่ หมุนตัวมาทางนี้ กิ้งกลับหลัง เดินนิดหน่อยหันหน้าไปตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ถูกต้องแล้ว หนึ่ง อ้าวกดผิดเอามามามาชาร์จหนึ่ง ตื่นได้ยัง ถ้ายังไม่ตื่น ลูซี่จะไปโอ้โหพลาด จริงๆไอ้ดาบแรกมันต้องไม่โดนมันต้องโดนดาบสองไอ้ดาบสอง damage มันจะแรงแล้วมันจะโดนตอนที่ monster หลับมันจะแรงมากขึ้นไปอีก แต่นี่มันก็ไม่ตายนะเนี่ย โอ้แหวงกัดโอ้โหเลือดลดไปครึ่งหลอดเอ้ยเมื่อกี้ลืมเติมยา เก็บดาบก่อนเก็บดาบเดี๋ยววิ่งไปเติมยาก่อนเอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้าวขึ้นเห็ดขึ้นเห็ดแมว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 ลบลบลบกินยาก่อน ขึ้นเห็ดเองเลย โดดขึ้นไปถึงไหม ถึงหางแต่มันแค่เซเซไม่ล้มชาร์จฟัน ไม่โดนฉกสวนพุ่งสวนไม่ทัน เอ้ยหาง บล็อกก่อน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 อืมบล็อกอยู่ต้องหลบแล้วต้องหลบแล้วเลือดจะหมด กินยากินยากินยา ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมปามีดใส่มันเอาเอาปาไม่โดน โดนหาง อือหือตวัดหางดอกนี้แรงสุดๆ ตายเอามึนด้วย อย่าพึ่ง มึน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
攻撃を受け続けると気絶することがあります。身動きが取れなくなるので注意してください。
อ่ะอ่ะหายมึนละ ใส่เกลลี่ อ่ะโอเค Mega Potion หวานเจี๊ยบจัดไป
効果切れの特殊装具は脱ぎましょう。
อีกครั้งสิ ชุดยังไม่แตก
再び使用可能になるには時間が必要です。
ฟันเต็มเต็มอ๋อมันเห็นแล้ว ชุดแตกเรียบร้อย
これは
โดนสวน เอาติดสถานะไฟฟ้า
雷属性やられですね。
สถานะไฟฟ้าทำให้เราติดสตันง่ายขึ้นไปอีก
気絶しやすくなって注意してください。
ทูชาร์จแลดล้ม กิ้งเข้าไปตาม เรียบร้อย เจ้ากระรอกไฟฟ้า โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
やりましたね。
ทำได้แล้วนะคู่หู
さすがは相棒。
เราก็กลับไปแล้วก็ไปแจ้งหัวหน้าหน่วยพฤกษศาสตร์ได้เลย
戻ったら若師匠に報告しましょうか。
まったく君は最高だな。
โอ้ hunter ที่รัก อืมฉันอยากจะจูบเธอเหลือเกิน ขอบคุณนะวันนี้ hunter ทั้งหลายก็สามารถใช้เครื่องมือพิเศษนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วแหละ เอาละครับคุณผู้ชม ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัดลงเท่านี้ก่อนนะครับ และในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาจัดการในเจ้าอาจานัทกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมแล้วก็ลูซี่จังนักล่าโนหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อคิดเห็นอะไรก็ฝากพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ